สวัสดีครับสวนดอกรัก Channel วันนี้จะพามาดูสถานที่ที่เราจะ ลงทุเรียนครับผม เมื่อก่อนเนี่ยตอนคลิปก่อนๆของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็น ป่าไผ่ ไผ่เลี้ยง ครับผม ตอนนี้ได้จัดการ ทำลายเรียบร้อยครับผม ประมาณร้อยกว่ากอ ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆครับเดินไปดูไปเรื่อยๆ ป่ายางของเรา ตอนแรกว่าจะปลูกแค่ฝั่งเดียว ตอนหลัง คุณพ่อเปลี่ยนใจ เลยจะเอาตรงนี้ด้วย ก็เลยจัดไปเลย ในป่ายางผมก็ได้แบ่งปลูกไว้แล้วแหละ น่าจะประมาณร้อยกว่ากอ ก็บำรุงสักหน่อยก็น่าจะขายได้เป็นปกติ ครับ ข้างๆจะเป็น ถัดไปต้นไผ่ที่สูงๆนั่นจะเป็น ไผ่กิมซุงครับผม อ่านี่ครับ ครับผม เหลืออีกที่หนึ่ง <coughs> ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ถัดจาก ป่าหมากก็จะเป็น ที่ที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงทุเรียน คาดว่า ถ้าฝนไม่ตกนะครับคาดว่า น่าจะประมาณสัก ต้นเดือนพฤศจิกา นี่ครับผม ตอนแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวก ที่ผมลงไว้ก็มีพวก ฝรั่งกิมจู น้อยหน่า ก็ มะนาวส่วนหนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ตัดเรียบร้อยไม่เหลือเหลือประมาณมะนาวเหลือประมาณสี่ต้น ครับ อ่า ข้างๆตามแนวคลองเนี่ย นะครับ จะลง พวกมะพร้าวกับหมากไว้ นี่ครับผม ครับ นี่ครับ อันนี้คลองนี้ก็ ต้องขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินครับผมที่อนุเคราะห์เกษตรกรพวกเราครับผม มีโครงการดีๆ มาสนับสนุนสำหรับเกษตรกรที่มีความตั้งใจในการทำการเกษตร ก็เหลือแต่ ที่ตรงนี้ก็เหลือแต่ว่าเราจะ ให้รถไถมาปรับ เอ่อ ไถปรับที่แล้วก็ยกร่อง จะเป็นยกร่องจะเป็นแนวตามแนวแนวตะวันครับผม เพื่อที่ให้ให้เวลาฝนตก และน้ำที่มาจากคลอง สวบ จะได้ไหลผ่านไปลงคลองไอ้ฝั่งทาง ทางทิศตะวันตก นะครับ นี่เป็นสภาพโดยรวม โอเค ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมคลิปของเราครับ เดี๋ยว ถ้ารถไถมาเมื่อไหร่เราจะจะจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและรับชม